ถ้ำมรกตครับ ทางเข้าก็สุดมันแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้คือรายการ Navigator นี่คือถ้ำมรกตนะครับจังหวัดแล้วป่ะ ไม่รู้ว่าตะโกนกันทำไมนะครับ ข้างในมีซอมบี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่รู้ว่า แต่ทะเลเค็มมากเลยครับวันนี้ เป็นเมื่อวานเค็มเหมือนวันนี้หรือเปล่า ครับเรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปประมาณ80 เมตรนะครับแต่ที่ไกด์บอกตอนนี้เคลื่อนที่มา5 เมตรได้แล้วครับจากตัวเรือ
ครับ
น่าจะไม่เกินอีก10 เมตรผมจะเริ่มเหนื่อย
<laughs> กันสิครับ อ่า
ครับ กันครับน้อง กันน้ำครับน้องแต่ไม่กันเปียก เปียกเหมือนเดิม มันไม่เหมือนไอ้นี่เลยนะ Navigator เหมือนรายการนี่มากกว่าล่าท้าผีอะ
<laughs> โอ้ยังมืด
โอ้ ไม่เหมาะกับคนกลัวความมืดและกลัวผีนะครับ
อะไรนะ
ไม่เหมาะกับคนกลัวความมืดและกลัวผีนะครับคำนี้
เออ
รวมทั้งคนที่กลัวอะไรที่อยู่ใต้น้ำด้วย ไม่ควรมาเลยครับ นี่คือสุดยอดของความน่ากลัว ตะโกนอีกแล้ว โทษครับสงกรานต์หมดไปแล้วครับ
มีเร่งไฟสุดแล้วนะก็ยังมองไม่เห็น เดี๋ยว โอ้
สุดยอดเลยสวยเลย สวย